DRIVEBYJ!MMY.
คุณ This is my city นะฮะในปีนี้จนถึงปีหน้าจะมีรถกระบะค่ายไหนรุ่นไหนเปิดตัวบ้างครับ
เพิ่งพูดไปเมื่อต้นชั่วโมง
อา
เห็นมีข่าวว่าโตโยต้าหรืออีกหลายค่ายทำรถกระบะสมรรถนะสูงเทียบเท่ากับ RAPTOR แล้วถ้าเป็นรถกลุ่มนี้พี่คิดว่ามีรุ่นไหนที่มีโอกาสมาทำตลาดบ้านเราครับ
คืออย่างนี้ ไอ้โตโยต้าตัวสมรรถนะสูงที่ว่านั้น
อืม
ถ้าที่มีการคุยกันข้างในแล้ว
ครับ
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 รอ gen หน้าครับไม่ใช่ gen นี้ gen นี้ไม่ทัน
นะฮะ
อา
รอ gen หน้าไม่ใช่ gen นี้ย้ำ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นดับฝันทุกคนไปก่อนตอนนี้ แล้วก็ สำหรับนิสสันเคยมีความพยายามจะชงญี่ปุ่นไปแล้ว
ครับ
นะว่าให้ทำนาวาร่านิสโมมันก็ไม่ทำ
ไม่เกิด
มิตซูบิชิก็มีความพยายามจะอย่างตลาดด้วยไอ้ตัว Triton Elite
ครับ
แต่ถามว่า Triton ตัว High Performance จะทำไหม ก็คิดว่าไม่
อืม
เบนซ์แต่ว่าถ้านิสสันเกิดอยากทำมิตซูบิชิก็อาจจะแชร์ได้
ครับ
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 แต่นั่นก็คือต้องเป็น gen หน้าไม่ใช่ gen นี้อยู่ดี
ครับ
ครับ
ส่วนอีซูซุจะทำไหมอีซูซุบอกอ๋อแค่นี้ฉันก็ขายดีของฉันอยู่แล้วฉันไม่จำเป็นต้องทำ
อืม
ถูก
ฉันทำ X Series มา
อืม
แล้วฉันก็ทำไอ้กระบะตัวเตี้ย
อืม ออโต้
ออโต้ฉันก็ขายดีของฉันอยู่แล้ว
ครับ
ฉันไม่จำเป็นต้องทำก็ได้
อืม
อา
แล้วใครล่ะมาสด้าโอมาสด้าที่คุณยิ่งผูกกับทาง ฝั่งของอีซูซุก็คงมีทางเดียวก็คือคงต้องให้รู้ว่าออสเตรเลียจะทำอะไรเล่นออกมาหรือเปล่าถ้า
อีซูครับ
ครับ
ออสเตรเลียทำอะไรเล่นออกมา ก็อาจจะดีลกับอีซูซุเมืองไทยแล้วทำต่อมาก็ได้
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็เป็น license เฉพาะของ Mazda ไปอะไรอย่างนี้อีซูซุอาจจะไม่มีสิทธิ์ในการผลิตอะไรก็ว่าไป แต่จ้างอีซูซุผลิตอยู่ดี
ครับ
ก็คงจะได้เป็นแบบนั้นเสียมากกว่า
ครับ
ส่วน Extender นั้นช่างมันเถอะโอเค
โอเค
อ้าว รอฟังเลยนะเนี่ย
2
เออตัวเก่งเลยเนี่ยตัวเนี้ย
เออ
เกรงอะดิ
297
DRIVEBYJ!MMY.